กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องของเซลต้นอีซูซุที่อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพามาดู MU-X ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง สามพัน ด้วยนะครับนะเป็นตัว Ultimate เครื่อง สามพัน สีดำแล้วก็ดู ข้างหลังดูล้อครับทุกๆท่าน อ่าต้องบอกว่าดุโหดมากนะครับสำหรับใครที่จะไปใส่แม็กแต่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันหนึ่งแนวทางนะครับแล้วก็ระบบไฟต่างๆตัวนี้ไม่มีอะไรโชว์ทั้งนั้นใช้งานได้ปกติเลย นะครับคันนี้ อ่าก็เป็นรถของร้านล้อแม็กนี่แหละนะครับเป็นรถของร้านล้อแม็กก็ลูกค้ามาซื้อรถนะครับก็คันนี้ใส่เป็นตัวเลนโซ่แท้นะครับแล้วก็ยางเนี่ยไม่ได้ใช้ยางเดิมนะครับเป็นยางนิโตะเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัว สามพัน เนี่ยเขามีออปชันอะไรนะครับแล้วก็ มีล้อแม็กพอใส่แล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ใครที่อยากได้ล้อแม็กเดิมนะครับก็ลองไปถามซื้อกับร้านได้นะครับเพราะว่าร้านบอกว่าขาย นะครับขาย โอเคปะ นี่ดูข้างๆครับนึกว่ารถถังครับทุกๆท่าน <laughs> โอ้โหทั้งทั้งบึบทั้งใหญ่ทั้งดุอ่ะอ่าผมบอกเลยนะไม่รู้นะอันนี้ผมมองว่าสวยมากนะครับแล้วก็ คันนี้ดูเปลี่ยนแม็กเรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นแม็กสีดำแต่ผมคิดว่าคันนี้ไม่จบแค่แม็กลายนี้ลายเดียวหรอกครับเพราะว่าเป็นรถของร้านล้อแม็กนะครับเขาก็ต้องเปลี่ยนลายเรื่อยๆเปลี่ยนโชว์เปลี่ยนอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็แต่งเป็นโทนสีดำเลยเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นข้างหน้าก่อนสำหรับเครื่อง สามพัน นะครับ ก็ส่วนของลากอ่ะส่วนของสีก่อนสีเนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับ อ่าหกสีอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูสีก่อน นี่ครับดูจากสีจริงกันเลย ก็จะมีสีน้ำตาลสีขาวมุกสีแดงสีเทาดำ สีดำนะครับแล้วก็สีบอล นะครับมีหกสีนะครับมีหกสีเนาะส่วนราคาของเขาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับก็ไปดูออปชั่นกันครับทุกๆท่าน ผมก็เพิ่งเช็ดเสร็จเมื่อกี้เช็ดประมาณชั่วโมงกว่าฮะบอกเลย คันนี้นะครับเป็นตัว Ultimate ตัวท็อปสุดออปชั่นที่ได้มาอันดับแรกก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้นะครับซึ่งคุณสมบัติของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของตัว Ultimate นะครับก็จะมีระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ Follow Me Home มีให้ นะครับเปิดอ่าเขาเรียกอะไรเพิ่มไฟสูงลดไฟสูงเองอัตโนมัติมีให้นะครับผมแล้วก็ระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติมีมาให้นะครับตัวนี้กระจังหน้านะครับจะเป็นฐานสีเทาและตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียม เนี่ยครับนะครับ เซ็นเซอร์นะครับสำหรับตัว Ultimate ก็มีมาให้สี่จุดรอบคันเอ้ยสี่จุดด้านหน้าตัวนี้ครับสี่จุดด้านหน้าสี่จุดด้านหลังก็จะมีนี่ตรงนี้หนึ่ง สอง สามแล้วก็อยู่ข้างๆนี้สี่ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะแล้วก็ตัวนี้นะครับแน่นอนเป็นตัวท็อปสุดมีระบบ เอ ดี เอ เอส มาให้นะครับก็คือที่เป็นกล้องสองตัวนั้น นะครับอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้เป็นแบบที่ปัดน้ำฝนออโต้ นะครับซึ่งจะมีตัวฉีดน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับมีตัวฉีดน้ำอยู่ตรงนี้กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวอยู่ตัวกระจกด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นฐานสีดำนะครับแล้วก็ในกระจกมองข้างเนี่ยนี่ครับจะมีระบบตรงนี้เห็นไหมที่ขึ้นเงี้ยก็คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนจะแซงหรือว่ามีรถแซงขึ้นมานะครับจะมีระบบไฟเตือนตรงนี้ให้ให้เราระวังนะครับ ไฟนะครับจะติดในลักษณะที่ติดค้างแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดไฟเลี้ยวไฟจะกระพริบ แต่ถ้าไม่มีรถอยู่ข้างๆไม่มีอะไรเขาไม่ไม่เตือนไม่กระพริบนะครับ เนาะอ่าและอย่างหนึ่งครับทุกๆท่านถ้าเป็นตัว Ultimate เนี่ยเราจะได้กระจกบังลมหน้าเนี่ยเป็นแบบ ไอ อาร์ Cut ก็คือที่ป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะครับมีมาให้ นะ นี่ครับอันนี้ก็จะมีบันไดข้างมาให้นะครับแล้วก็ มือเปิดประตูนะครับก็จะมีกดปุ่มนะครับล็อกหรือปลดล็อกอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่าจะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ วอลต้อนะครับร้านเป็นรถของร้านเองนะครับ ออปชันด้านบนก็จะมีพวกสปอยเลอร์อะไรพวกนี้มาให้ครีบฉลาม shark fin มีมาให้นะครับด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับสี่จุด นะครับมีให้สี่จุดก็เซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยจะมีคุณสมบัติการทำงานที่มากกว่าเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยคือเขาจะแค่อ่าร้องเมื่อมีสิ่งกีดขวางมีวัตถุกีดขวางอะไรพวกนี้ใช่ไหมด้านหลังก็มีแบบนั้นเหมือนกันแต่ด้านหลังจะเพิ่มขึ้นมาเวลาที่เราถอยถ้ามีรถมาจากด้านหลังนะครับเขาก็จะทำการร้องเตือนให้อีก นะครับอ่า นี่ครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้า นี่ นี่เพิ่งทำความสะอาดเสร็จเลยนะครับ ไฟฟ้าแบบนี้นะครับต้องบอกว่า เปิดได้สามตำแหน่ง ตัวด้านฝาท้ายเองเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดนะตัวด้านฝาท้ายนะครับแล้วก็เปิดปิดที่กุญแจแล้วก็ด้านในตัวรถ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมปิดก่อนแล้วกัน อ่าเดี๋ยวเราไปดูที่กุญแจกันครับ เงาไหมล่ะครับโอ้โหชั่วโมงกว่าผมเช็ดอะ คือต้องบอกว่ารถใหม่บางทีไม่กล้าไปส่งคาแคร์นะครับเพราะว่าเราอะเช็ดเองเราจะรู้ว่าผ้าที่เราเช็ดอะ อ่ามันสะอาดแค่ไหนมันนุ่มแค่ไหนอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้รถลูกค้าเป็นรอยเพราะว่าบางทีเราไม่กล้าไปคาแคร์เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือเราอยากพิถีพิถันมากกว่าป้องกันรอยถ้าเป็นรอยขึ้นมาแล้วมันจะยาก นะครับ นี่ครับส่วนตัวรีโมทนะครับจะมีตัวเปิดปิดฝาท้าย นะครับล็อกประตูปลดล็อกเอ้ยล็อกประตูปลดล็อกประตูแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับจากด้านนอกนะครับก็คือสตาร์ทในกรณีที่เราเนี่ยต้องการให้รถนะครับทำความเย็นก่อนที่เราจะมาขึ้นรถเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดประตูมารถก็จะดับเพื่อความปลอดภัยนะครับป้องกันการโจรกรรมหรือป้องกันขโมย นะ นะครับส่วนตัว Ultimate ตัวนี้นะครับเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ อ่าก็มีปรับเอนได้นะครับยกตัวเบาะด้านหน้าขึ้นยกตัวเบาะเลยขึ้นขึ้นลงอย่างนี้เนาะแล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับสี่รูปแบบนะครับเบาะเป็นเบาะหนัง นะครับวัสดุเบาะหนังเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเป็นเบาะแบบคูลแม็ก นะครับก็คือคุณสมบัติของคูลแม็กจะเป็นเบาะหนังที่ อ่าเย็นกว่าเบาะหนังปกติทั่วไปนะครับและตัวนี้ก็จะเป็นถุงลมหกตำแหน่งก็คือมีด้านหน้านะครับด้านข้างแล้วก็เป็นม่านถุงลม นะครับ แผงประตูนะครับก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มหรือ soft touch นั่นแหละนะทุกท่านก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ นะครับตรงนี้ก็มีตัดลายเล่นลวดลายสีเหมือนน้ำตาลทองอ่ะอันนี้ก็เป็นดำ piano black นะครับ สวิตช์ควบคุมนะครับกระจกไฟฟ้าล็อกประตูนะครับพับกระจกปรับกระจกมองข้างไฟฟ้ามีมาให้ครบนะครับแล้วก็นี่ครับสัญลักษณ์ นะครับตัว security system นี่ <laughs> เป็นไงภาษาอังกฤษแน่นอนไหมนะฮะเกรดหนึ่งนะฮะสมัยเรียนนะก็มีมาให้นะฮะมีมาให้นะครับ เนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็น อะไรครับอ่าตัวเปิดปิดแอร์ด้านหลังแถวหลังทั้งหมดนะครับเปิดปิดฝาท้ายตรงนี้ได้นะครับตำแหน่งเปิดฝากระโปรงอยู่นี้อันนี้จะไม่มีที่เปิดฝาน้ำมันเพราะว่าฝาถังน้ำมันเนี่ยใช้ในกรณีที่เรากดนะครับ กดอ่ากดปลดล็อกแล้วก็ไปกดที่ตัวฝาถังก็จะเด้งขึ้นเลยนะครับที่วางแก้วน้ำนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นวัสดุโคมดำนะครับนี่ครับโทนข้างในก็จะประมาณนี้แหละ นะครับ อ่า พวงมาลัย นะครับเอาก้านปัดก่อนดีกว่า ก้านปัดเนี่ยต้องระบบเนี่ยก็จะมีเพิ่มออโต้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไฟสูงนะครับเปิดออโต้ได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่เราอะตั้งไฟไว้ที่ออโต้เนาะพอเวลาเราเข้าไปตรงที่มืดอะเซ็นเซอร์เขาจับได้ว่าตรงนั้นคือที่มืดเขาจะเปิดไฟให้เราเองอัตโนมัติเนาะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัว Ultimate นะครับจะเป็น Cruise Control แบบอ่ะถ้าเป็นชื่อทางการก็ Adaptive Cruise Control ก็คือเวลาที่เราตั้งความเร็วไว้เนี่ยสมมุติว่าเราตั้งร้อยหนึ่งใช่ไหมแต่รถคันหน้าวิ่ง แปดสิบ เขาก็จะวิ่งแค่ แปดสิบ แต่เมื่อไรไม่มีรถคันหน้าเขาจะวิ่งร้อยหนึ่งตามที่เราตั้งให้นะครับจะเป็น Cruise Control ที่เพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วตามคันหน้านะครับแต่ก็จะไม่เร็วเกินค่าที่เราตั้งไว้ นะครับประมาณนี้สมมุติว่าเราตั้งไว้ร้อยคันหน้าวิ่งร้อยยี่สิบเราก็อยู่แค่ร้อยนะ อ่าประมาณนี้ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอ่า cruise control ที่สามารถปรับระยะความห่างจากคันหน้าที่เขาคำนวณเองอะถ้าเมตรหนึ่งก็ สามสิบ เมตร สอง เมตรก็ สี่สิบห้า เมตร สาม เมตรก็ หกสิบ เมตร แล้วแต่เราอยากจะให้ห่างประมาณไหนทำได้หมดนะครับตั้งได้แล้วก็ ใน cruise control ตัวนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งโหมดอยู่ในนั้นก็คือโหมดจำกัดความเร็ว นะครับเราสามารถตั้งได้ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปเลย สมมุติเราตั้ง สามสิบ เราเหยียบคันเร่งให้มิดยังไงมันก็อยู่ที่ สามสิบ นะครับเราจะมีโหมดตรงนั้นให้อีกโหมดหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะครับส่วนพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับที่ปัดน้ำฝนนะมีโหมดออโต้นะครับแล้วก็ปัดแล้วก็ฉีดน้ำกระจกบานหลังได้ นะครับส่วนนะครับ โหมดการทำงานต่างๆของคันเกียร์เนาะก็จะ เป็นคันเกียร์ออโต้นะครับที่มีระบบเข้าเกียร์แบบตัวเองได้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาได้และที่สำคัญเลยครับ Paddle Shift ตัวนี้นี่ตัวนี้จะมี Paddle Shift อยู่ตรงนี้ด้วยเพิ่มเกียร์ เพิ่มเกียร์ด้านนี้ลดเกียร์ด้านนี้ในขณะที่ท่านอ่ะขับอยู่อยากเพิ่มเกียร์หรือลดเกียร์ที่ Paddle Shift ทำได้เลยนะครับแต่มันจะเป็นการใช้ชั่วคราว เนาะพอรถเขาวิ่งไปปกติเขาจะคืนออโต้เหมือนเดิมแต่ถ้าเราอยากให้เป็น manual ทั้งหมดนะครับก็ผลักตำแหน่งคันเกียร์เข้าหาตัวเองอันนั้นจะเป็น manual ตลอดถาวรเลย นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเปิดปิดระบบการทำงานของระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรี มี option ที่ช่วยลงทางลาดชันให้ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวปิดเซ็นเซอร์ อ่ะไม่ได้ปิดเซ็นเซอร์ปิดเสียงของเซ็นเซอร์นะครับแต่หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังแสดงผลอยู่ ตัวนี้เป็นระบบปิดในตัวของอ่าระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเนาะ นะครับแล้วก็เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามีโหมดออโต้โฮนะครับออโต้โฮนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็คือโหมดนี้จะเป็นโหมดที่ ดึงเบรกมือล็อกเบรกมือด้วยตัวเองให้เราได้เวลาจอดติดไฟแดงรถก็จะมีการดึงเบรกมือให้เราอย่างเงี้ยเนาะแต่เมื่อไรก็ตามที่เราเหยียบคันเร่งนะครับ รถก็จะ วิ่งไปเองปลดล็อกเบรกมือให้เราอัตโนมัตินะครับโดยที่เวลาจอดติดไฟแดงเนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องไอ้นี่เลยไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าจอ
ตัวนี้
หน้าจอรุ่นนี้นะครับ ทุกๆท่านจะเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ นะครับ มีแผนที่นำทางในตัวเรียบร้อยนะครับ อ่ารองรับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay รองรับหมดและที่สำคัญเลยครับ นี่ Ultimate สามารถที่จะใส่ ดี วี ดี นี้ช่องตรงนี้ได้นะครับเนาะสำหรับอ่าใครที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายย่อ <laughs> นะครับ ที่ยังมีแผ่นซีดีอยู่ก็มาเปิดฟังได้นะครับเผื่อท่านไม่ถนัดโซเชียล นะครับ แอร์นะครับเป็นโหมดแบบ Dual Zone นะครับ นะครับ ก็คือสามารถนะครับ ปรับให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาก่อนเบาก่อนเบาก่อนใจเย็นใจเย็น นะครับเนี่ยสามารถให้อุณหภูมิสองฝั่งเนี่ยไม่เท่ากันได้ อันนี้ยี่สิบสองอันนู้นสิบแปดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็ทำได้ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี รองรับช่องเสียบชาร์จไฟแปลงเป็น ยู เอส บี ตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทนี่ครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมกลมๆนะข้างพวงมาลัยซ้ายมือนะครับ อันนี้ในส่วนของระบบแอร์เนี่ยครับก็จะเป็นแบบว่าป้องกัน ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ นะเป็นป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ มีนะครับนี่เลย ที่เขาเรียกว่าอะไรที่ส่อง ส่องอะไรส่องหน้าเนาะแล้วก็มีไฟด้วยนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ นี่มีไฟนะครับ นี่มีอ่าที่ใส่แว่นตรงแว่นตาไฟส่องแผนที่ด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยเลย นะครับ แล้วก็เบาะคนนั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางก็คืออ่าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็ปรับเอนนะครับ เฮ้ยทุกทุกท่านผมลืมพาไปดูล้อแม็กเดี๋ยวเดี๋ยวเอาภายในด้านหลังก่อนจะหมดแล้วจะหมดแล้วนะจะหมดแล้ว นี่ครับด้านหลังนะครับ ก็เป็นวัสดุเบาะหนังเดียวเหมือนกันแถวสามแถวสามปรับเอนได้ แถวสองก็ปรับเอนได้นะครับ ปรับเอนได้ทุกแถวนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีลำโพงนะครับ อยู่ตรงนี้เป็น tweeter นะครับ ผมเสียงแหลมเสียงแหลมนะครับ แล้วก็ควบคุมแอร์นะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวเพิ่มนะครับพัดลม นะครับ ความแรงพัดลมเองเนี่ยอยู่ที่ตรงกลางนะครับ มีไฟส่องแผนที่ให้ นะครับ อ่าแล้วก็ตรงตรงกลางของตัวรถนะครับ ก็จะมีช่องเสียบตัวนี้ เสียบปลั๊กไฟชาร์จพวกโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กได้นะครับ แล้วก็มีพอร์ตเสียบ ยู เอส บี นะครับ อ่ะ มาถึงล้อแม็กแล้ว ผมลืมขอโทษทีครับผม กำลังแบบรีวิวออปชันภายในเพลินๆก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ก่อนจะไปล้อแม็กว่าระบบตัวนี้จะมีระบบ เอ ดี เอ เอส ที่เป็นระบบเตือนออกนอกเลนให้ นะครับ จากกล้องตัวนั้นนะเนาะสองสองตัวนั้นนะครับอ่าระบบ เตือนก่อนชน เบรกให้อัตโนมัติในกรณีที่เราไม่ได้เหยียบเบรกตอนที่เขาเตือน อย่างเงี้ยก็มีมาให้แล้วก็เตือนเออเบรกหลังจากเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เวลาที่เราต่อพ่วงท้ายก็มีระบบนะครับระบบพวกนี้มาให้นะครับก็คือเป็นระบบป้องกันความ เขาเรียกอะไรเป็นระบบความปลอดภัยนะครับป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับมีมาให้นะครับก็จะมีระบบพวกนี้ให้ทั้งหมดเนาะแล้วก็มีระบบการเหยียบคันเร่งผิดพลาดอะไรพวกนี้มาให้ก็คือเหมือนประมาณว่าเวลาที่เราจอดรถเข้าหน้ากำแพงใช่ไหมเราต้องการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรจะถอยแต่ใส่เกียร์ผิดอ่ะไปใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะพุ่งออกอย่างเดียวใช่ไหมมันก็จะไปชนกำแพงเขาก็จะมีระบบตัดกำลังเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ให้หมดนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็เป็นตัวท็อปสุดเลย และนี่ครับล้อแม็กคันนี้ ที่ใส่นะครับเป็นเลนโซ่แท้นะผมหาคำว่าเลนโซ่นี่ เลนโซ่แท้เห็นไหม นะครับส่วนยางนะครับคันนี้ลูกค้าใส่เป็น Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ ดี เอ้ยไม่ใช่ สี่สองศูนย์ เอส นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะร้านล้อแม็กก็จัดของเทพอย่างเดียว นะครับ อันนี้มีทั้งหมดกี่ก้านเนี่ยเจ็ดก้านนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหนังสือตัวสีแดงนะครับใส่ฝาปิดดุมตรงกลางน็อตเป็นน็อตเดิมนะครับ ก็ต้องบอกว่า รถอะดูแบบไม่รู้นะผมความมุมมองผมอะอ่ะเดี๋ยวลองดูผมว่ารถมันดูอ้วนขึ้นไปเลยแหละแล้วแบบดูคันใหญ่เลยอะเดี๋ยวลองดูแบบเฉียงๆข้างหน้าบ้าง เนี่ยครับดู สวยไหม นะครับมันก็จะดูแบบอ้วนๆใหญ่ๆแบบผมผม ผมชอบนะไม่รู้ความส่วนตัวผมผมชอบรถที่แบบว่ามันแลดูคันใหญ่อะเออแล้วมันตัวนี้มันเป็น พี พี วี นะและผมบอกเลยครับทุกๆท่านใครที่มาดูรถเจ็ดที่นั่ง MU-X ตอนนี้นะ ผมไม่รู้แหละความสวยทุกท่านอาจจะเห็นใน สื่อในอะไรมาเยอะแล้วตัวจริงอาจจะเห็นวิ่งผ่านกันเยอะแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาแล้วต้องลองก็คือขึ้นไปนั่งแถวสาม นะครับขึ้นไปเลยนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนั่งได้เลยนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้ถ้ายังไม่ได้ลองนะครับแต่ถ้ามาลองผมว่าว้าวแน่นอนนะครับสำหรับตรงนี้เพราะว่าผมอ่ะอ่าในบอกตรงเลยในรุ่นเก่าผมก็เลยลองนั่งเนาะของผมผมเองก็นั่งไม่ค่อยได้แต่ว่าพอมาคันนี้ผมนั่งได้อ่ะผมน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าโลอ่ะนะฮะ ผมชกรุ่น Heavyweight <laughs> นะครับผมเนาะก็โอเคครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางการที่จะเอารถพวกนี้ไปแต่งนะครับให้เป็นสไตล์ของเราเองเนาะอันนี้ก็ผมก็ผมก็ว่าสวยอะนะคันนี้ก็ดูแบบ ดูบึบบับแบบว่าโอเคเลยแหละนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับผมสวัสดีครับ